ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ หรือเวียงแก้วในอดีต ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อย ถนนราชวิถี ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ หรืออยู่ใกล้ๆ กับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเชียงใหม่
คุกนะครับ คือปัญหาเรื่องคุกเนี่ยมันเป็นเรื่องของ พิธีตัดไม้ข่มนามหรือพิธีข่มเมือง คุณไม่สังเกตเลยครับ เสาหลักเมืองหรือเสาอินทขิลเนี่ยอยู่กลางเมือง ทำไมย้ายไปวัดเจดีย์หลวงอ้าว มันก็เหมือนคุณเนี่ย คุณห้อยพระอยู่เนี่ยผมเอาพระออก แล้วไปใส่กระเป๋าหรือใส่รองเท้าเนี่ยโอ้โหเห็นไหมครับ เปลี่ยนฐานะเนี่ย เสาหลักเมืองหรือเสาอินทขิลเป็นหัวใจของคนน่ะ คุณไปย้ายเขานี่ก็เป็นการตัดไม้ข่มนามอย่างหนึ่ง คุณเป็นผู้ชายยืนอยู่แถวนี้นะมีเงาอยู่เนี่ย ผมเดินไปแล้วก็ไปตีนบดขยี้เงาหัวคุณเนี่ย คุณก็มีปัญหาไหมก็มีปัญหาเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น การทุบคุกการสร้าง การสร้างคุก การทุบคุ้มสร้างคุกก็เป็นการทำพิธีข่มเมืองอย่างหนึ่ง เปลี่ยนชื่อสมชายเป็นสมหญิงหรือเป็นสมพร เขาก็ มีวิธีการก็คือทำยังไงดีเท่าที่ทราบมาเนี่ยนะครับเขาก็บอกให้กษัตริย์เชียงใหม่เนี่ยคือเจ้าหลวงอินทวิชยานนท์เนี่ย พ่อของเจ้าดาราเนี่ย ไปสร้างคุ้มใหม่ ที่ยุพราชวันนี้ที่หออาคารยุพราชเนี่ยเดิมเป็นคุ้มหลวงของเจ้าอินทวิชยานนท์ ผมว่าเขาเก่งมากนะครับ เขาไม่ทุบทันทีเดี๋ยวจะทำร้ายใจคนไงเขาบอกคุณไปสร้างคุ้มตรงนั้น ตรงนี้ก็โรยราทรุดโทรมไม่มีคนดูแล พอถึงจุดหนึ่งเขาบอกว่าเนื่องจาก คุ้มหลวงเดิมทรุดโทรม เสื่อมโทรม ไม่มีคนดูแลมานานเอ้า ไม่มีคนดูแลก็สร้างใหม่ ปรับปรุงได้ใช่ไหมครับทำไม่ทำทุบเลยสร้างคุกเห็นไหม วิธีการสร้างคุกก็คือต้องการที่จะเอาคุกมาแทนคุ้ม แล้วเสร็จแล้วก็สร้างอาคารต่างๆตั้งแต่ประมาณปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีมานี้ก็ทำกำแพงทำตึกข้างใน แล้วคุณเชื่อผมเลยตอนนั้นเนี่ย สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีที่คุก เดาได้เลย คือกำแพง เพราะการสร้างคุกต้องทำกำแพงก่อนใช่ไหมไม่งั้นคนมันหนีนี่จับมาอาคารก็มาทำทีหลังตอนแรกอยู่เพิงไม้อยู่หลังคามุงใบตอง แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเติมหมาเข้าไปดุดุอะไรเงี้ยนะฮะ กำแพงสร้างก่อน นอกนั้นก็ใหม่อายุไม่ถึงร้อยสิบเอ็ดปีค่อยๆทยอยสร้างทยอยสร้างพอนักโทษมากขึ้นมากขึ้นอย่างสมัยสองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยสามสิบ มีคนไทยเยอะมาก ผู้ชายนะครับทะเลาะกันตีกันขโมยของอะไรต่างๆข่มขืนอะไรเนี่ยก็ติดคุกติดคุกติดคุกจนกระทั่งคุกเนี่ยก็มีนักโทษประมาณ แปดพัน คุณคิดดูสิครับอยู่ยังไงที่ สองพัน ที่ยี่สิบไร่ มีคนบอกว่าในห้องห้องหนึ่งเนี่ย นักโทษนอนเรียงกันเนี่ย หกสิบคน สามแถว เอาหัวชนเท้าเลยนะครับสามแถวเรียงกัน หนึ่งร้อยแปดสิบคน เขาบอกว่าอยู่ไปอยู่มาเนี่ยมันนอนห้าร้อย คุณจินตนาการเลยว่ามันนอนทับกันกี่ชั้นเพราะนั้นนักโทษใหญ่ขึ้นในห้องเท่าเก่า เขาก็เลยต้องย้ายผู้ชายออกไปมันไม่ไหวแล้วก็เลยเหลือแต่ผู้หญิง นะครับ ทีนี้ก็ ในสุดแล้วเนี่ย คนเชียงใหม่ก็รู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่เจ็บปวดมากกับคนเชียงใหม่ คือคุกเป็นเสมือนหอกที่ปักอยู่กลางหน้าอกของคนเชียงใหม่ มันขังเลือดเลือดคั่ง ความความเจ็บปวดทรมานมันขังอยู่ที่หน้าอก มันต้องเอาออกให้ได้ ก็มีนักวิชาการกลุ่มหนึ่งสายสถาปัตยกรรมบอกว่าอาจารย์ คุกนี้มันมีมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีแล้ว ทำไมเราไม่เก็บไว้เป็นที่ระลึกล่ะ บางคนก็บอกว่าเก็บเอาไว้ไหมมันมีห้องใต้ดินคุกมืด เราน่าจะเก็บเอาไว้ ตกแต่งให้มันสวยๆหน่อยให้ฝรั่งมาเที่ยวแล้วเก็บคืนละสองหมื่น ให้มันไปนอน ห้องเดียวเป็นโรงแรม ผมก็อยากจะถามว่าใครมันจะไปมานอนห้องละสองหมื่นสามหมื่นหรือ ให้กูฟรียังไม่ไปเลยนะครับทีนี้ เหตุผลที่สองก็มีคนบอกว่าอาจารย์เอาอย่างนี้ คุกเนี่ยมันดีเก็บเอาไว้ คนผ่านไปผ่านมาจะได้รู้สึกหวาดกลัวคนจะได้ไม่ทำผิด ผมคิดว่า เหตุผลที่สาม ก็คุกมันเป็นที่ไม่ดีอ่ะ แล้วไปที่กลางเมืองที่กษัตริย์เคยอยู่อ่ะที่ที่ดีที่สุดกษัตริย์ก็ต้องเลือกแล้วแล้วทำไมคุณจะจะเก็บมันเอาไว้ล่ะ มันมีความดีอะไร วันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาก็เลยมีพิธีทุบป้ายเรียบร้อยหมดแล้ว
ต่อไปนะครับจะเป็นบรรยากาศพิธีการทุบกำแพงคุกนะครับ
เชียงใหม่ก็จะยังมีมาแล้วเสร็จในวันนี้นะครับแต่หากได้รับการร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้อง จะมีห่วงหลวง
พระเดชพระคุณเจ้านะครับก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ ในบริเวณนะฮะสวยสดงดงามของวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของเมืองเหนือล้านนาไทยของเรานะครับ อ่า ในกระบวนต่างๆนะครับที่เราได้ประกอบกันในวันนี้นะครับ
ถอยเข้ามานิดนึงพี่ ไปอ่ะ
อุทิศแด่ดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ เดี๋ยวสักครู่เราจะได้เห็นภาพพร้อมๆกันนะคะ
ท่านนะครับ ตอนนี้อาจจะกำลังสงสัยว่าทำไมไม่มีอะหยังอยู่นะครับ ก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ได้ถ่ายทอดส่งกระแสครับวิญญาณที่อาจจะยังวนเวียนอยู่ภายใน ทัณฑสถานแห่งนี้นะครับ